สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับวันนี้เราจะมาตอบคำถามจากทางบ้านกันเกี่ยวกับเรื่องของน้องโฮมุนคูลัสนะครับผมตัวของธาตุน้ำนะครับว่าเออมันเล่นยังไงบ้างแล้วก็ทำ rune ประมาณไหนยังไงนะครับเนื่องจากว่ามีคนสอบถามมาเยอะมากเกี่ยวกับน้องโฮมุนคูลัสธาตุน้ำนั่นเองครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าคลิปนี้มันไม่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นที่แบบจ๋ามากนะจะเหมาะกับคนที่แบบ ไอ ดี เริ่มแบบโตขึ้นมานิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะลง detail เกี่ยวกับเรื่องโฮมุนคูลัสให้แบบเยอะพอสมควรนะครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าโฮมุนคูลัสเองเนี่ยเป็น monster ตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะครับผมมีความสามารถหลากหลายนะครับแต่ละธาตุก็มีความเฉพาะอย่างของมันนะครับแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ปัจจุบันนี้เองอ่ะที่เป็นที่นิยมจริงๆจะเป็นตัวของธาตุน้ำธาตุไฟกับตัวของธาตุลมเองอาจจะไม่ค่อยนิยมสักเท่าไหร่ด้วยความที่ตัวของธาตุไฟแล้วก็ธาตุลมอ่ะมันมีตัวแทนที่เยอะมากๆดังนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ามันมันไม่ค่อยตอบโจทย์แล้วในในในปัจจุบันนี้นะผมแต่จริงๆโฮมุนคูลัสน้ำเองก็ไม่ได้เก่งเวอร์ถึงขั้นแบบ โอ พี ขนาดนั้นนะเพื่อนตัวของโฮมุนคูลัสน้ำเองจะเป็น monster ตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น damage หมู่แล้วกันเป็น damage หมู่ที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะครับผมที่แบบ damage หนึ่ง skill หนึ่ง skill สองแล้วก็ skill สามเนี่ยเป็นตัวที่ burst damage ได้แรงรวมถึงเป็น skill หมู่แค่ตัวเดียวในเกมที่สามารถที่จะทำ damage หมู่ได้แรงขนาดนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงโฮมุนคูลัสกันก่อนนะว่าว่าตัวของธาตุน้ำเองอ่ะผมเล่นเป็นสายไหนยังไงบ้างนะครับผมอ่าโฮมุนคูลัสธาตุน้ำนะครับผมผมเล่นเป็นตัวของสายล่างนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูแป๊บ <coughs> ตอนนี้ผมกำลังต่อสู้อยู่มันให้ดูไม่ได้ครับผมอยากผมอยากเอาฟังก์ชันนี้ออกมากๆเลยคือทำไมเวลาต่อสู้อยู่ทำไมไม่สามารถให้ให้ดูอย่างอื่นได้เงี้ยผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยชอบตรงนี้สักเท่าไหร่คือถ้าปรับตรงนี้ได้ก็จะดีมากๆเพราะว่าเวลาเราจะให้จะให้แบบผู้เล่นเริ่มต้นดูหรืออะไรดูเงี้ยมันจะดูง่ายนะครับผม ขี้เกียจนะขี้เกียจรอ มาครับมาเริ่มกัน <coughs> ตัวของโฮมุนคูลัสนะครับผมตัวของธาตุน้ำเองนะครับผมก็จะเล่นเป็นตัวของสายล่างนะครับทุกคนอ่าคือผมไม่เคยลองเหมือนกันนะไอสายสามสายข้างบนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ว่าผมลองเฉพาะแค่สายล่างนะครับผมสายล่างเนี่ยจะเป็นการตี damage ทั้งหมดเลยครับ skill ที่หนึ่งครับเป็นการตีแล้วก็มีโอกาสทำให้ศัตรูกิดติดของการแช่แข็งนะครับหนึ่ง turn skill ที่สองครับเป็นการตีสามครั้งซึ่งการโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาสในการลดเกจด้วยเอาง่ายๆคือตีสามครั้งถ้าถ้าลดเกจจริงๆอ่ะหมดหลอดจริงๆอ่ะหรือลดเกจติดจริงๆอ่ะจะอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยถือว่าลดเกจ skill นี้ไปปั๊บเนี่ยฝั่งศัตรูแทบไม่ได้เล่นเลยนะครับผมอ่ะแล้วก็ skill ที่สามครับ skill ultimate ของมันนะครับหรือ skill สุดท้ายก็คืออ่าตัวของโฮมุนคูลัสเนี่ยจะเป็นการสร้าง buff พิษเนี่ยสองอันเป็นจำนวนสอง turn ถ้ากรณีที่ตัวของศัตรูมีในตัวตัวของเอฟเฟกต์แดงอยู่นะครับพูดง่ายๆคือเป็นเอฟเฟกต์แดงแบบพวก buff เกราะแตกก็ได้หรือ buff ดาบก็ได้มันจะเป็นการ dot หรือเป็นการสร้าง buff พิษเพิ่มขึ้นนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นนะครับก็ อีกเป็นต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถแจก ซี ซี ได้ค่อนข้างหลากหลายมากๆนะครับผมส่วนอีกสามสายที่เหลือผมผมไม่รู้จริงๆอันนี้อันนี้บอกไม่ได้นะครับสิ่งที่ผมเล่นผมจะเล่นเป็นสายล่างสุดนะครับผมอ่ะประมาณนี้ส่วนตัวของ skill นะครับผม skill เนี่ยมีคนถามเยอะมากว่าเออพี่วันครับถ้าผมใช้โฮมุนคูลัสเนี่ยเออแบบธาตุไฟตัวอย่างเช่นธาตุไฟธาตุธาตุลมเองก็ตามเนี่ยถ้าสมมติว่าเรากินเรากิน demon ไปแล้วพี่เราจะเปลี่ยนเป็นธาตุแบบพวกธาตุน้ำหรือเปลี่ยนธาตุอื่นเนี่ยเราจำเป็นต้องกิน demon ใหม่ไหมครับไม่จำเป็นครับทุกทุกคนเวลาที่คุณกิน skill เต็มไปแล้วครับผมมันคือเต็มแล้วนะครับแล้วคุณก็สลับธาตุปกติแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรมากมายนะผมดังนั้นคือกินไปเถอะนะครับผมไม่ต้องซีเรียสว่ามันจะหายไปนะเออประมาณนั้นนะครับผมแค่นั้นง่ายๆเลยนะครับผมแล้วก็วิธีการเปลี่ยนธาตุนะครับหรือวิธีการสลับธาตุของโฮมุนคูรัสธาตุน้ำก็ง่ายๆครับกดมาตรงอ่า reset skill ครับเวลาสมมติเป็นผู้เล่นเริ่มต้นใช่ไหมครับเวลาที่เราอัพสายสมมติมันบังคับเป็นธาตุไฟอ่ะธาตุไฟมันจะคับบังบังคับให้อัพตันนะครับก็คืออัพไปจุดถึงสุดสายเลยพออัพเสร็จปั๊บเนี่ยมันถึงจะขึ้นคำว่าปุ่ม reset นะครับเราถึงจะ reset ได้ซึ่งไอการ reset เนี่ยเวลาเรา reset ปั๊บเนี่ยมันจะทำให้ตัวของ monster ของเราเองอ่ะกลายเป็นธาตุไฟเป็น original คือธาตุไฟครับเพื่อนๆแต่คุณจะ reset เป็นตัวของธาตุอะไรก็แล้วแต่คุณสมมติว่าตอนนี้ผมเป็นธาตุไฟผม reset ผมอยากจะเป็นธาตุลมสมมตินะผมก็สามารถกดจิ้มที่ skill ได้เลยแล้วก็อัพได้เลยครับประมาณนั้นวิธีทำง่ายมากนะผมแค่นั้นเลยนะครับผมทีนี้พูดถึงเรื่องของการใส่ rune กันบ้างครับว่าตัวของโฮมุโคลัสเองใส่ rune ในรูปแบบไหนยังไงบ้างจริงๆโฮมุนเนี่ยเองอ่ะมันแบ่งเป็นหลายสายมากๆสายทำพิษสาย damage สาย DoT อย่างเงี้ยมันมันไปได้หลากหลายมากๆแต่ว่าสายที่วันใส่ก็คือสายพาฟาร์มสายพาฟาร์มคือสายที่สามารถตี monster ทีเดียวแล้วจอดได้เลยครับผมก็ rune ที่ใส่มันมันไม่ต้องเป็น rune set แบบผมก็ได้เพื่อนๆมันต้องใส่เป็นเซตที่แบบขอ status ประมาณนี้ speed เนี่ยขั้นต่ำอยู่ประมาณหกสิบนะครับอย่างประมาณ ห้าสิบ หกสิบเนี่ยผมว่ากำลังสวยนะครับแล้วก็ เอ ที เค สักประมาณ สองพันกำลังจำนะครับ crit rate ร้อยแล้วก็ crit damage ก็สักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็น่าจะ work แล้วเพราะว่าตัวนี้เองอ่ะมันเอาไปเล่นในตัวของการตี normal ที่แบบปั้งเดียวแล้วจอดเนาะอ่ะทีนี้การ step การทำ rune ก็ง่ายๆครับประมาณนี้คือมันเป็น rune ที่เป็น off ตรงสายเพื่อนๆเอาพูดง่ายๆคือเป็น rune off ตรงสายซึ่ง การจะเก็บ rune off แบบนี้ได้จะเป็น rune สีม่วงซะซะส่วนใหญ่นะครับผมจะเป็น rune สีม่วงซะส่วนใหญ่จะไม่ได้เป็นสีฟ้านะจะเริ่มเป็นสีม่วงแล้วนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นนะครับ artifact นะครับผมใส่เป็นตัวของ damage ธาตุไฟถ้าเป็นตัวของธาตุเนี่ยถ้าเราเอามาฟาร์มเนี่ยเราจะใส่เป็นตัว damage ธาตุไฟนะครับผมแบบอ้วนๆเลย damage หนักๆนะครับผมอ่ะแล้วก็ตัวของอ่า artifact ประเภทนะครับ artifact ประเภทเน้นไปทาง skill หนึ่งแม่นเอ่อ skill หนึ่ง crit damage skill สอง crit dam skill สาม crit dam แบบนี้เป็นต้นหรือศัตรูดีขึ้นหรือเลือดศัตรูแย่ลงก็ได้เหมือนกันนะครับต้องบอกเลยก่อนเลยว่าตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เคลียร์ wave นะครับผมเคลียร์ wave หรือที่เคลียร์พาฟาร์มได้ไวมากๆอ่ะไม่เชื่อเดี๋ยวลองดูกันนะครับฟาร์มเนี่ยของผมอยู่ประมาณสิบสามวินะครับโดยค่าเฉลี่ยจะอยู่ที่สิบสามวินะครับมาดูกันฟาร์มชิปนะครับ สองหมื่น นะครับผม damage skill สาม สองหมื่นนะครับผม skill ที่สองปุ๊บ skill ที่สองดอกละ ห้าพัน ก็ หมื่นห้าพัน skill ที่หนึ่งครับไอตัวของบอสกลางจะไม่ค่อยตายนะบอสกลางมันถึกมากทุกคนยอมรับนะครับผมน้องจะไม่ตายนะผมประมาณนั้น ถ้าถ้าใครที่ทำ one shot ตายได้ก็คือว่า rune ค่อนข้างแน่นพอตัวอยู่แค่ skill ที่หนึ่งนะแต่ถ้า skill ที่สอง skill ที่สามยังไงก็ตายครับผมอ่ะประมาณนั้นโอเค ประมาณเร็วสุดของผมอยู่ที่อยู่ที่แปดวิเพื่อนๆใช้ใช้โฮมคูลัสฟาร์มอยู่ที่แปดวิโคตรไวครับไวมากนะเออ ตีไปครับผมแล้วก็ skill สองไหมอ่า skill สามนี่คือตายเลยครับผมอันนี้ก็อยู่ที่เก้าวิครับเห็นไหมถ้า เอ ไอ มันฉลาดมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับประมาณเก้าวินะครับผมประมาณนั้นโดยเวลาค่าเฉลี่ยจะอยู่สักประมาณสิบเอ่อสิบสอง สิบสามวินะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นทีนี้หลายคนก็สงสัยพี่ฮะเราไปลงหอได้ไหมเอาไปลงอย่างอื่นได้หรือเปล่าจริงๆอ่ะถ้าเราไปลงอย่างอื่นอย่างเป็นพวกโกเลมมังกรนะครับผมเราจะต้องบิวสายเป็น อี เอ็กซ์ นะครับเป็น อี เอ็กซ์ แม่นยำเลยเพราะว่าเราจะต้องการ ซี ซี ไม่ต้องการ damage ซึ่งผมบอกก่อนว่าเซต rune ผมไม่ได้ทำไว้นะผมอ่ะแต่ว่าถ้าคุณจะเอามาลงหอ normal อย่างเงี้ยหอ normal หอ hard หอ hell อย่างเงี้ยก็เอาลงได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าลงหอ normal จะค่อนข้าง easy กว่านะครับผมอ่ะหอ normal ส่วนมากผมจะเล่นกับสามนุนะครับเพื่อนๆอ่ะผมจะเล่นกับสามนุสามนุน้ำนะครับแล้วก็โฮมุนกุลัสนะครับประมาณนี้เวลา auto ก็จะง่ายๆแบบนี้ครับด้วยความที่ skill หนึ่งของมันเป็นการตีหมู่นะครับแล้วก็มีโอกาสแช่แข็งด้วยทำให้ศัตรูเองอ่ะมันไม่ได้ turn นั่นเองครับผมประมาณนี้ก็บอกเลยว่าเป็นตัวหนึ่งที่ damage แรงพอสมควรนะเออประมาณนั้นประมาณนั้นนี่แม่แช่แข็งได้ด้วยทำให้ศัตรูคือแบบไม่ได้เล่นเลยครับโดนแช่แข็งจาก skill ที่หนึ่งนะครับผมใช้ได้ใช้ได้นะผมตีปื้มเห็นไหมโดนแช่แข็งลดเกจไปอีกอ่ะปื้มโดนแช่แข็งปื้มโดนแช่แข็งแล้วก็ปื้มโดนแช่แข็งแล้วก็ skill สามสาดพิษไปประมาณนี้เป็นต้นนะครับ easy ไหมทุกคนนี่แหละครับความสามารถพิเศษของโฮมุนคุลัสธาตุน้ำนะครับใครที่สนใจอยากจะเล่นก็แนะนำเหมือนกันนะโฮมุนคุลัสธาตุน้ำเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมมองว่าคุ้มค่ากับการปั้นจริงแต่ว่ามันต้องดูในเรื่องของ rune ด้วยถ้า rune เรายังไม่สวยหรือ rune เรายังไม่สุดมากพอเนี่ยก็ไม่แนะนำให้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 ปั้นสักเท่าไหร่แล้วกันเนาะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะผม see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย